สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเจอกันอีกแล้วจ้ากับช่องSu UK Channel จ้า วันนี้พามาทำอะไร จะห่อสปริงโรลนะจ๊ะอันนี้ใส่มัน เยอะมากพี่น้อง ไม่รู้จะได้กี่อัน ก็คงได้เยอะเนาะ แล้วก็แผ่นห่อสปริงโรลจ้ะ หนึ่งห่อ ก็ไม่รู้จะทำอะไรพี่น้องก็เลย จะห่อสปริงโรลไว้ทอดกินเนาะจ้ะเนาะ <coughs> เราห่อแล้วเราก็ แช่ช่องแข็งไว้จ้ะ นึกอยากกินก็ถึงเอามาทอดกินเนาะจ้ะเนาะ มันก็ง่ายจ้ะ ง่ายสะดวก แล้วก็ ประหยัด เพราะเราไปซื้อเขากินอีกอะอันละพาวนะจ๊ะอันละ1 พาว 1 พาวตอนนี้ก็38 บาทนะจ๊ะแค่อันเดียวเนี่ย ก็เลย มีเวลาว่างก็เลยมาห่อ ไว้กินเนาะจ๊ะเนาะ ห่อสวยไม่สวยก็ กินเองหรอกจ้ะ <laughs> เยอะมาก นี่จ้ะ <laughs> สวยไหมพี่น้องพอได้อยู่เนาะ <laughs> บางทีไปซื้อเขากินมัน บางที่ก็อร่อยเนาะจ้ะบางที่ก็ไม่ได้ ไม่ถูกปาก สู่เราทำกินเองพัดไส้เองรสชาติ ที่เราชอบเนาะจ้ะเนาะ ห่อไม่ค่อยเก่งหรอกจ้ะ แต่ก็พอทำได้อยู่ แก้ขัดได้อยู่เนาะพี่น้อง บางคนนี่เขาห่อทำกันนี่เป็นอาชีพเลยเนาะจ้ะ ทำขาย บางคนเขาห่อเร็วๆเนาะพี่น้องเขาห่อกันยังไง <laughs> ใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะพี่น้อง ทำกินที ถ้าทอดกินจริงๆเนี่ยจ้ะ 5 อันก็อิ่ม <laughs> แต่เวลาทำนี่ทำหลายๆได้พี่น้อง บางทีก็ทำให้เพื่อนบ้านกินด้วยจ้ะ อยู่ใกล้กัน บางทีเขาก็ทำอาหารเขามาให้เรากิน บางทีเราก็ทำอย่างเงี้ยจ้ะ แบ่งปันกันนะจ๊ะเนาะ แบ่งปันกันกิน เขาชอบหลายพี่น้อง สปริงโรล บางทีเขาก็ไปซื้อกินกันด้วยจ้ะ เสียงอะไร พ่อเขาชอบ แต่พอดีเราทำเป็นเนาะ เราก็ทำ เราก็เลยแบ่งให้เขากินด้วย ห่อใหญ่ห่อน้อย ห่อไม่เท่ากันหรอกจ้ะ <laughs> เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง สปริงโรลของเรา 40 ชิ้นจ้า ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน ใช้ได้อยู่เนาะจ้าพี่น้อง <laughs> โอเคจ้า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า